HAHAWOW สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้พี่ก้าจะพาไปสนามหลวง2กัน โดยวันนี้พี่ก้าจะมาซื้ออาหารนก แล้ววันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะนะ เดินมาร้านแรกๆ จะเจอเจ้าซันคอนัวแล้วก็เจ้า cocktail
เฮ้ย วันนี้ไม่มีคนมาเล่นกับเราเลย
เดินถัดมาไม่ไกลก็จะเจอเจ้านก forpus มีให้เลือกหลากหลายเลยนะวันนี้
เฮ้ย ป้อนผมหน่อยครับ ผมหิวครับ
และภายในร้านก็จะมีพวกอาหารนกต่างๆ เพื่อนๆ ใครสนใจก็ลองมาได้นะ
โอ้ยที่บ้านเต็มเลย
สำหรับวันนี้ก็จะมีพวกนกหงส์หยกที่กล้าเห็นเยอะมากๆเลย เลิฟเบิร์ดที่จับคู่แล้วก็จะมีให้เห็นนะร้านนี้ ส่วนกรงนี้ก็ sugar glider ใครเคยเรียนบ้างบอกพี่ก้าที ส่วนอันนี้ก็ bearded dragon ใครสนใจลองย้อนกลับไปดูได้นะพี่ก้าเคยทำไว้ ซึ่งภายในสนามหลวง2ก็จะมีพวก prairie dog ส่วนกรงนี้ก็นกฟินช์เจ็ดสี ราคาไม่แพงนะเพื่อนๆ และที่ขาดไปไม่ได้สำหรับสนามหลวง2ก็คือเจ้านกซันคอนัวมีให้เลือกกันเยอะมากๆเลย รวมไปถึงพวกอุปกรณ์ต่างๆ มีให้เลือกเยอะมากๆ เดินมาไม่ไกลก็จะมีพวกงูบอลไพทอนรวมไปถึงเต่าชูกาต้า ส่วนที่เพื่อนๆเห็นก็คือเจ้านกแอฟริกันเกย์ รวมไปถึงเจ้าอิเล็กตัส มีทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็กรีนชีค แต่พี่ก้าไม่ได้ถามราคานะ เพราะวันนี้รีบกลับบ้าน ส่วนตัวนี้ก็เจ้านก cocktail ช่วงนี้กำลังฮิตมากๆเลย
อ๋อร้องอะไร
และเดี๋ยวเราไปเดินดูโซนปลากันนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ ช่วงนี้พี่ก้าไม่ค่อยว่าง ไปละ